เราได้รับพระบัญญัติเพื่อช่วยเตรียมเราในทุกวิถีทางให้พร้อมอยู่ในที่ประทับของพระบิดาบนสวรรค์ของเรา การเต็มใจจ่ายส่วนสิบและเงินบริจาคเป็นวิธีหนึ่งที่เราขอบพระทัยพระองค์ ศาสดาพยากรณ์โจเซฟ สมิธสวดอ้อนวอนว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดแสดงแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ว่า พระองค์ทรงเรียกร้องทรัพย์สินของผู้คนพระองค์เท่าไรสำหรับส่วนสิบ พระเจ้าทรงตอบว่า และนี่จะเป็นการเริ่มต้นการเก็บส่วนสิบจากผู้คนของเรา และหลังจากนั้น คนเหล่านั้นที่เราเก็บส่วนสิบดังนี้พึงจ่าย1 ใน 10 ส่วนของผลประโยชน์ทั้งหมดของพวกเขาเป็นรายปี และนี่พึงเป็นกฎถาวรสำหรับพวกเขาตลอดกาล การให้ด้วยความเต็มใจเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อคนหนึ่งจ่ายส่วนสิบอย่างไม่มีความสุข เขาจะสูญเสียพรส่วนหนึ่ง เขาต้องการเรียนรู้ให้ด้วยความยินดี ด้วยความเต็มใจและความสุข และเขาจะได้รับพรในส่วนนั้น ศาสนจักรใช้ส่วนสิบด้วยจุดประสงค์หลายประการ อาทิเช่น การสร้าง บำรุงรักษา และดำเนินงานพระวิหาร อาคารประชุม และอาคารอื่นๆ เป็นทุนดำเนินงานของสเต็ก วอร์ด และหน่วยต่างๆ ของศาสนจักร เงินทุนเหล่านี้ใช้เงินทุนดำเนินโปรแกรมทางศาสนาของศาสนจักร ซึ่งรวมถึงการสอนพระกิตติคุณ และการดำเนินกิจกรรมทางสังคม ช่วยโปรแกรมสอนศาสนา ให้การศึกษาแก่เยาวชนในโรงเรียนของศาสนจักร เซมินารี และสถาบัน พิมพ์และแจกจ่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับบทเรียน ช่วยดำเนินงานพระวิหารและประวัติครอบครัว เงินบริจาคอดอาหาร สมาชิกศาสนจักรจะอดอาหารทุกเดือนโดยไม่กินและดื่มเป็นเวลาสองมื้อติดต่อกัน พวกเขาบริจาคอย่างน้อยเท่ากับจำนวนเงินที่จะใช้เป็นค่าอาหาร พวกเขาจะให้ด้วยความเอื้อเฟื้อเท่าที่สามารถให้ได้ เงินส่วนนี้เรียกว่าเงินบริจาคอดอาหาร อธิการจะใช้เงินบริจาคอดอาหารจัดหาอาหาร ที่พัก เครื่องนุ่งห่ม และการรักษาพยาบาลให้คนขัดสน การบริจาคอื่นๆ สมาชิกศาสนจักรอาจบริจาคให้งานด้านอื่นๆ ของศาสนจักร เช่น งานเผยแผ่ศาสนา กองทุนต่อเนื่องเพื่อการศึกษา การก่อสร้างพระวิหาร และความช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรม การรับใช้ สมาชิกจะมอบเวลา ทักษะ และสิ่งของเพื่อช่วยผู้อื่นด้วย การรับใช้นี้เปิดโอกาสให้ศาสนจักรได้ช่วยสมาชิกและผู้ไม่เป็นสมาชิกที่ขัดสนทั่วโลก ทั้งในระดับชุมชน ในประเทศ และต่างประเทศ โดยเฉพาะเมื่อเกิดภัยพิบัติ พระเจ้าทรงสัญญาจะประทานพรเราเมื่อเราจ่ายส่วนสิบและเงินบริจาคอย่างซื่อสัตย์ พระองค์ตรัสว่า จงนำทศางค์มาเต็มขนาดไว้ในคลัง เพื่อว่าจะมีอาหารในนิเวศของเรา จงลองดูเราในเรื่องนี้ เราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้เจ้า และเทพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่ ประธานกอร์ดอน บี ฮิงลีย์พูดกับวิสุทธิชนยุคสุดท้ายในฟิลิปปินส์โดยกล่าวว่า ถ้าผู้คนจะยอมรับพระกิตติคุณและดำเนินชีวิตตามนั้น จ่ายส่วนสิบและเงินบริจาค แม้ว่าเขาจะยากจน พระเจ้าทรงรักษาสัญญาตั้งแต่ครั้งโบราณของพระองค์ เพื่อประโยชน์ของพวกเขา และพวกเขาจะมีข้าวในจาน เสื้อผ้าห่อหุ้มร่างกาย และที่พักอาศัย ข้าพเจ้าไม่เห็นทางออกอื่น พวกเขาต้องการพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าพลังทางโลกเพื่อช่วยยกเขา และรู้สึกถึงความรักของพระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของเขา